ปีก่อนที่ช่อง ChampJudPai ตอนเจชนารับเงินเดือนแค่ 2 ล้าน เพราะเป็นคนไทย ซึ่งทั้งคู่เนี่ยอยู่ที่ญี่ปุ่นพอๆกันประมาณ 5 ปี แต่ดูให้ดีครับอิเนียสตาในวันอำลาทีมพูดญี่ปุ่น 2 คำอะ
こんばんは、皆さん。
ก็คือคอมบังวามินาซังก็คือสวัสดียามเย็นทุกคน หลังจากนั้นก็พูดเป็น Spanish ให้คนแปลครับดูเจชนาครับ ที่อยู่ญี่ปุ่นเวลาพอๆกับอิเนียสตา
皆さん、本当に皆さんありがとうございます。ชนะめっちゃ嬉しい。本当ありがとうございます。最後にスーパーチョーはよろしくお願いします。ナムラありがとう。
โอ้โห นี่คือช็อตเด็ดที่เทพของไทยเหนือกว่าตำนานแชมป์โลกของบาร์ซ่าซะอีกนะฮะตัวเลขสถิติของเราเก่งพอๆกับเขาเลย เราให้ใจใฝ่รู้เข้าถึงภาษามากกว่าเขา แต่ทำไมค่าตอบแทนมันฟ้ากับใต้น้ำทำเงินให้ใกล้เคียงหรือมากกว่าสตาร์ European ChampJudPai ก็ประเด็นนี้มันก็น่าดีใจแล้วก็น่าเศร้าใจคือมันเกี่ยวกับคำว่าการพัฒนาของประเทศครับ